พระอุปคุตอยู่ไหน ถึงเวลานิมนต์มาได้แล้ว ตอบปัญหาโยมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เลยเลยอยากจะขอไปเรื่องพระอุปคุตประเด็นที่สอง
เลยพอเลยพอเรื่องเรื่องพระอุปคุตนั่นน่าจะเรื่องสั้น
ครับคือผมออกจะแปลกใจครับว่าในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์ของท่านอาจารย์เนี่ย
เลยพอ
ก็มีพระเถระสำคัญในยุคพระโชมหาราชครบถ้วนเลย
เลยพอ
ไม่ว่าพระเนี่ยครับโมคคัลลิบุตติสเถระ
เลยพอ
มหินทเถระโสณเถระอุตตเถระแต่เหตุใดไม่มีพระอุปคุตเถระอยู่ในพจนานุกรมเล่มนั้นครับ
เลยพอ เลยพอ คือถ้าพูดแบบภาษาสมัยใหม่ พระอุปคุตนี่เทียบกับพระเถระอื่นแล้วก็เรียกว่า พระอุปคุตนี่เป็นบุคคลเชิงตำนาน ส่วนองค์อื่นนั้นเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ เราก็เอาบุคคลในประวัติศาสตร์ไว้ก่อน ส่วนบุคคลในตำนานนี่มันไม่มีความแน่นอน แล้วก็ คนไทยเนี่ยกลับชอบคนในตำนาน เหตุที่ชอบสันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องคนไทยชอบอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ก็เลยพระอุปคุตก็เลยมาอยู่ใน ความทรงจำคนไทยมากกว่าพระที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ใช่ไหม อาอาจจะอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาเล่านิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไง คือพระอุปคุตเนี่ย อาจจะมีเช่นอย่างใน ปฐมสมโพธิซึ่งปฐมสมโพธิเนี่ยเป็นหนังสือประเภทตำนาน แล้วก็จะพรรณนาเชิงวรรณคดีมากกว่าที่จะมุ่งในทางข้อเท็จจริง ทีนี้ ในคัมภีร์เองเนี่ย พระอุปคุตเนี่ยมีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์สักสองแห่งเท่านั้นเอง นะหนึ่งก็ในคัมภีร์ไวยากรณ์ท่านก็พูดเชิงว่าพระอุปคุตเนี่ยเก่งในเรื่อง ปราบมาร ใช่ไหมแล้วก็อีกแห่งหนึ่งในคัมภีร์ชั้นฎีกาก็พูดในเรื่องเนี้ย เรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับว่าท่านเก่งในเรื่อง แก้ไขปัญหาจากการที่มารจะรังแกอะไรพวกนี้รวมแล้วก็คือพระอุปคุตเนี่ยมีชื่อในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โดยเฉพาะกับมาร และทีนี้เรื่องมันโยงไปหาพระเถระว่าในคัมภีร์เนี่ย อีกองค์หนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่เป็นพระในเชิงประวัติศาสตร์แต่ก็มีชื่ออยู่ในคัมภีร์ในเชิงตำนาน ชื่อพระอินทคุต อาจจะเกิดความสับสนกันระหว่างพระอุปคุตกับพระอินทคุต พระอินทคุตตะเนี่ย ก็มีชื่อในทางแก้ปัญหามารปราบมารกั้นมาร ก็คือเรื่องตำนานตอนนี้จะมีบอกว่าพระพระเจ้าอโศกมหาราชนะ พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ตอนหนึ่งตอนที่นับถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นี่ตอนหนึ่งก็ได้ถามพระว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่ พระท่านก็ตอบว่ามี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นี่พระเจ้าโศกมหาราชในเพราะความที่เลื่อมใสใน พระพุทธเจ้าแล้ว ก็อยากจะทำบุญกุศลให้ยิ่งใหญ่ พอได้ยินว่า พระธรรมมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็เลยอู้อย่างนี้เราสร้างวัด แปดหมื่นสี่พัน วัด <laughs> ก็เลยเอาเลยตกลงว่าสร้างวัดให้เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน แล้วก็ คณะสงฆ์ก็ตั้งพระชื่ออินทคุตเนี่ยพระอินทคุตเถระ ให้เป็นพระดูแลการก่อสร้างของพระเจ้าอโศก เนี่ยโดยเฉพาะที่วัดที่อโศการาม คือที่อโศการามก็เป็นวัดของพระเจ้าอโศกมหาราชก็สร้างวัด ในชุด แปดหมื่นสี่พัน นี้ด้วยพระ แน่นอนว่าวัดที่อโศการามเนี่ย ก็ต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะเป็นวัดของพระเจ้าแผ่นดินเอง แล้วก็เลยพระอินทคุตนี่ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลการก่อสร้าง อันนี้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าท่านก็ดูแลจนกระทั่งสร้างเสร็จ ในกี่ปีจำไม่แม่นและสามปีหรือเจ็ดปีอะไรเนี่ยนะ สร้างจนเสร็จ อันนี้ก็ พระอินทคุตนี่ก็มีชื่อในเรื่องมาดูแลเรื่องงานการใหญ่ๆเช่นงานบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุมารมันจะมารังควานท่านก็ไปป้องกัน <laughs> ปราบมารกันมารอะไรพวกนี้ อินทคุตองค์เนี้ย น่าจะมาสับสนกับชื่อพระอุปคุตนะ
พระพระอินทคุตมีในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
มีในข้อในตำนานที่มั่นคงกว่า
ประวัติศาสตร์ มั่นคงกว่าพระอุปคุต
พระอุปคุตคือหมายความว่ามีชื่อในคัมภีร์อรรถกถาด้วย อย่างอรรถกถาวินัยมัง ชื่อว่าสมันตปาสาธิกาก็มีนามพระอินทคุตที่ว่าเนี่ย
ซึ่งเป็นภาษาบาลี
เป็นภาษาบาลี
ส่วนพระอุปคุตพระอุปคุตดูเหมือนเป็นสันสกฤตใช่ไหมครับ
ก็ก็ อุปคุต ไม่ไม่ก็มีในบาลีแต่ว่ามีน้อยแห่งแล้วก็มีพูด แค่พูดถึงนิดหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านามท่านเพี้ยนไปเพราะพูดต่อต่อกันมา
พระอินพระอินทคุตจะมีมากกว่า
อาจจะเป็นอินทคุตนี่แหละมาเป็นอุปคุตไป
จะมีมากกว่าใช่ไหมครับ
คืออินทคุตน่ะมีเรื่องมีราวเลย ว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วพระ อรหันต์ทั้งหลายได้มอบหมายหน้าที่ให้พระอินทคุตเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างวัดอะไรเนี่ย มีแต่พระอุปคุตนี่พูดถึงในคัมภีร์นิดหน่อยแล้วก็พูดแค่ว่าท่านเก่งในเรื่องแก้ ปัญหามารการรังควานของมารอะไรเงี้ยก็พูดแค่นี้เองคือพูดถึง ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องราวมีแค่พูดถึง แต่อินทคุตนะมีเรื่องราวเล่าเลย ต่างกันแล้วก็อินทคุตนะก็หมายความมีเรื่องราวในคัมภีร์ที่ เป็นขั้นต้นกว่าเช่นอรรถกถา แล้วก็เรื่องราวก็มากมาในมหาวงศ์ก็มีเรื่องเนี้ยเรื่องที่ท่านดูแล การที่มาจะเข้ามารังควานกันมาในต่างๆในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไปงานใหญ่ เรื่องพอทั้งที่ อินเดียในชมพูทวีปและที่ทางลังกาทวีป เรื่องมันยาวคนนี้ก็รวมแล้วก็คือ เรื่อง ของพระ พระอินทคุตเนี่ยก็มีเรื่องมากในคัมภีร์ ก็ น่าจะเป็นองค์เดียวกับพระอุปคุตนี่แหละแล้วอุปคุตนี่ก็คือนามท่านอาจจะเลือนมา แล้วก็พอมาถึงเมืองไทยเพราะคนไทยนี่คงจะชอบเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากก็เลยชอบพระอุปคุต
คือบังเอิญกระแสที่เลื่อมใสศรัทธาพระอุปคุตมากเนี่ยนะครับมาจากทางล้านนาคือภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
เลยพอ
คนทางละแวกเชียงใหม่เชียงราย พวกนั้นรับรับแนวนี้มาจากพม่าอีกทีหนึ่ง
เลยพอ
จนที่เชียงใหม่เนี่ยในตัวเมืองเลยเนี่ยมีวัดอุปคุตอยู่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 ใกล้ใกล้ไนท์บาซาเลยนะไนท์บาซาเลยนะครับ
นั่นสิ ก็นี่แหละนี่แหละคงจะมาจากแถว
ครับ มีวัดอุปคุตเลย
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปราบมารเก่ง
แล้วแล้วที่พม่าผมก็ได้ยินว่าโอ้โหบูชาพระอุปคุตกันมากเลยนะครับ
เลยก่อน
ถ้าตามที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาถือกันนี่ครับเขาถือว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยถูกเทวปุตตมารรบกวนอยู่ตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ
เลย
เพราะอย่างนั้นในเมื่อมีเทวปุตตมารรบกวนพุทธศาสนามาตลอดเวลาแม้สมัยพระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่เนี่ย จึงจำเป็นที่จะต้องมีผู้ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์เพียงพอที่จะรับมือกับเทวปุตตมารหรือพญามารได้
เลย
ซึ่งในยุคพระเจ้าโศกก็มีพระอุปคุตนี่แหละเป็นหลักนะครับแต่ที่นี้บังเอิญต่อๆมาเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยพระภิกษุในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่มีปรากฏว่าผู้ใดมีอิทธิปาฏิหาริย์เพียงพอเลยต่อต้านฤทธิ์ของเทวบุตรมารหรือพญามารไม่ได้เลย
เลย
พระพุทธศาสนาเลยเลยเหมือนกับเล็กลงเรื่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆถูกถูก อิสลามบ้างคริสต์บ้างแย่งชิงมวลชนไปมากมายแล้วพุทธเล็กลงเรื่อยๆนะครับก็เลยเป็นที่ทำให้คนสนใจสนใจว่าน่ากลัวพุทธศาสนาจะต้องมีผู้มีอิทธิปาฏิหาริย์มามาช่วยปกป้องรักษาพระศาสนาแบบอุปคุตบ้าง เพราะอย่างนั้นเนี่ยครับอยาก
คิดชั้นเดียว
ครับเลยเลยเลยอยากนิมนต์ท่านอาจารย์เลยว่าถ้าจะทำพระพุทธพจนานุกรมแก้ไขเพิ่มเติมครั้งต่อไปจะเติมทั้งพระอุปคุตและพระอินทคุตได้ไหมครับพระอินทคุตนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยครับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ก็ไว้ ก็นั่นแหละมีหลักฐานยิ่งกับพระอุปคุต
อาจารย์จะเติมได้ไหมครับ อาจารย์จะเติมในการแก้ไขครั้งต่อไปได้ไหมครับ
ไว้ดูอีกทีคือหมายความถ้าจะให้สมบูรณ์มากมายเชิงตำนานอะไรแต่อะไรด้วยก็ใส่ด้วย แต่ทีนี้ว่าเรื่องว่าการปราบมารสำคัญเนี่ยมองสองชั้นนะอย่ามองชั้นเดียว ที่โยมว่าว่าเออในสมัยพุทธศาสนารุ่งเรืองได้มี พระที่มีฤทธิ์ปราบมารเนี่ย พระปราบมารนี่เป็นพระรองนะต้องมีพระ ที่เป็นหัวหน้านำเป็นผู้นำทาง ธรรมะทางปัญญาก่อน นะเป็นหลัก พระปราบมารนี่มาช่วยเป็นตัวเสริม ใช่ไหมเลยพร นะ ถ้าไม่มีพระโมคคัลลีบุตรติสเถระไม่มีพระมหินทเถระ ซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์และเป็นผู้นำในทางปัญญาทางธรรมะเนี่ย พระอุปคุตจะมาช่วยอะไรได้ <laughs> ใช่ไหม ไปไม่รอดหรอก
ครับสาธุครับ
จะมีแต่ฤทธิ์มีแต่มาปราบมารอย่างเดียวไม่ไหวหรอกนะมันมารมันมา ก็คือว่าเป็นตัวประกอบนะเป็นตัวรังควานไงเรียกว่าตัวรังควาน ทีนี้ท่านมีแล้วมีพระมหินทเถระมีพระโมคคัลลีบุตติสเถระเป็นหลักให้แล้ว และทีนี้พระอุปคุตก็มา ช่วยปราบมารเรื่องงานก่อสร้างงาน อะไรงานฉลองพระ ธาตุอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ย คือเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับชาวบ้าน ถ้าเทียบสมัยพุทธกาลก็ จะเห็นว่า พวกเก่งธุรการเนี่ยเขาเรียกว่าพวกเก่งฤทธิ์ โยมพอเข้าใจไหม งานธุรการเนี่ยเรียกว่าเรื่องฤทธิ์
คริส เอาฤทธิ์
อ่าเรื่องฤทธิ์ คือการจัดการแก้ไขปัญหาตัดอะไรตัวไป แต่พวกตัวเนื้อหาทางปัญญา น่ะต้องมีอยู่ เหมือนอย่างสมัยพุทธกาล อัครสาวกของพุทธเจ้ามี ฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาพระสารีบุตร เอตทัคคะทางปัญญา พระโมคคัลลานะเอตทัคคะทางฤทธิ์ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วบุคคลไหนที่สำคัญน่ะที่ จะให้พระศาสนาอยู่ได้แท้จริง พระสารีบุตรใช่ไหม <laughs> ช่างพระสารีบุตรเลย พระโมคคัลลานี่เป็นรองมาต้องมาช่วย งานธุรการไง ก็ต้องมีพระที่เก่งธุรการด้วย ถ้าไม่มีพระที่เก่งธุรการมันก็ไปไม่ค่อยได้เหมือนกันนะงานพระศาสนา นะแก้ไขปัญหาแก้ไขพวกมา รังควานเบียดเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องจัดการได้เก่งจัดการ <laughs> เก่งธุรการจัดการเนี่ยพระพวกนี้เรียกว่าพระที่เก่งฤทธิ์ <laughs> พอจะเห็นนั่นเลยพอ นี่ต้องมีพระที่เป็นหลักทางปัญญา
กับผมได้รับข้อมูลจากหนังสือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของท่านเจ้าคุณนะครับ
เรื่อยพอ
อาจารย์ว่าผู้ที่เป็นต้นดำริ ให้เผยแผ่พุทธศาสนาออกไป
เรื่อยพอ
หลายๆประเทศเนี่ยจนมาถึงประเทศไทยบ้างศรีลังกาบ้างเนี่ย
เรื่อยพอ
ก็คือพระโมคคัลลีบุตติสเถระนะครับ
อ๋อไม่ใช่โมคคัลลานะนี่โมคคัลลีบุตรเลย
เป็นเป็นต้น ครับโมคคัลลีบุตติสเถระ
เจเลยพอ
อันนี้ข้อมูลจากหนังสือพจนานุกรมนะครับ
เรื่อยพอ
ท่านอาจารย์เขียนไว้ชัดเจนว่าผู้ที่เป็นผู้ที่มีความดำริหรือเป็นต้นคิด
เรื่อยพอ
จะส่งพุทธศาสนาออกไปนอกออกไปนอกอินเดียเนี่ยนะครับจนมาถึงไทยหรือศรีลังกาเนี่ยเป็นพระโมคคัลลีบุตรสิเถระ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เพราะอย่างนั้นที่ท่านส่งออกไปเก้าสายเนี่ยเป็นความดำริของท่านทั้งนั้นเลยเพราะท่านเป็นประธานสงฆ์ในยุคนั้นท่านเป็นประธานจัดสังคายนานะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
แต่เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ครับผมออกเที่ยวตระเวนทั่วประเทศไทย ค้นหารูปปั้นรูปหล่อของพระโมคคัลลีบุตรสิเถระผู้เป็นต้นคิดให้นำพุทธศาสนามาถึงประเทศไทยหารูปปั้นรูปหล่อของพระโมคคัลลีบุตรเถระแม้แต่หนึ่งองค์หาไม่พบครับ ที่วัดพระปฐมเจดีย์ดูเหมือนจะมีดูเหมือนนะครับดูเหมือนจะมีรูปหล่อรูปปั้นของพระโสณเถระกับอุตตรเถระซึ่งจริงๆแล้วเป็นบริวารที่ที่พระโมคคัลลีบุตรส่งมาเท่านั้นเอง
เรียบร้อย เรียบร้อย
ทำตามคำสั่งเท่านั้นเองส่วนวัดอโศการามที่อยู่สมุทรปราการนะครับผมก็ไปตรวจสอบโดยละเอียดคุยกับพระผู้ใหญ่ในนั้นก็มีรูปปั้นพระโสณเถระพระอุตตรเถระและพระอุปคุตเถระ
เรียบร้อย
แต่ไม่มีพระโมคคัลลีบุตติสเถระอีกผมเลยนึกในใจว่าคนไทยนี้หลงลืมพระสำคัญรูปนี้กันไปเสียแล้วเมืองไทยจะไม่มีพุทธศาสนาเลยถ้าไม่ได้พระรูปนี้เนี่ยครับเลยอยากฝากไว้ในไว้ไว้ไว้ในที่บันทึกเทปแล้วก็อาจอาจจะพิมพ์เป็นหนังสือเลยว่าขอให้ช่วยกันสร้างรูปหล่อรูปปั้นพระโมคคัลลีบุตติสเถระหน่อยเถอะไม่อย่างนั้นคนจะลืมชื่อท่านไปหมดไม่รู้จักว่าท่านเป็นใครท่านเป็นคนนำพระพุทธศาสนามาประเทศไทย
เรียบร้อย
ขอ
จะฝากไว้อย่างนี้ครับ
เสริมพี่สุติยา นอกจากพระ สององค์ก็ยังมีพระอโศกมหาราช ที่วัดอโศการาม
อ๋อ อ๋อครับคือคือถ้ารูปหล่อรูปปั้นพระเจ้าสมราชที่วัดอโศการามนะทำองค์ใหญ่เลยนะครับแต่นอกจากที่นั่นแล้วที่อื่นๆก็ไม่ค่อยมีใครทำกัน นะครับ
เออ
แต่แต่เนี่ยเอาละพระเจ้าโสมราชอย่างน้อยก็มีองค์ใหญ่แล้วที่วัดอโศการามแต่พระโมคคัลลีบุตรเถระนี่คนไทยลืมหมดเลยนะครับ
ในวาระนี้คือ
เออแล้วก็เรียกเดี๋ยวแทรกตรงนี้นิดหนึ่งก็คืออันนี้อาจจะเป็นคำตอบ ที่ว่านี่แหละเห็นไหมคนไทยนิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อยู่แค่ รอบนอก อาจจะอาจจะนะ จึงไม่ค่อยเข้าถึงสาระของพุทธศาสนา ไม่เอาเลยบุคคลที่เป็นเนื้อหาสาระ ใช่ไหมเป็นหลักของพระศาสนาพระโมคคัลลีบุตติสเถระเป็นผู้ที่แก้ปัญหาทางปัญญาเป็นผู้ที่ ให้คำสอนชี้แจงคำสอนไหนผิดอันไหนถูกมันยังไงเนี่ย คนไทยไม่สนใจ ใช่ไหมเอาแต่เรื่องฤทธิ์ เพราะนั้นคนไทยพุทธศาสนาอยู่มา เท่าไหร่ปีกี่ร้อยเป็นพันปีก็อยู่อย่างเนี้ย ไม่เข้าถึงเลย ตัวสาระตัวเนื้อหาเนี่ยไม่เอาเลย เพราะนั้นเราต้องมาเร่งนี้ด้วย
ท่านอาจารย์มีโอกาสได้พบเห็นรูปหล่อรูปปั้นพระโมคคัลลีบุตรเสถระที่ไหนบ้างสักหนึ่งแห่งไหมครับ
ไม่เห็นนะเพราะอาตมาก็ไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วพวกรูปปั้นไม่เห็น
ไม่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 เห็นไม่พบผมผมก็ไม่เห็นไม่พบครับ
เลยพอ
ผมกำลัง
รูปปั้นพระอุปคุตอาตมายังไม่ได้ไปดูเลย เลยพร
ติดในฤทธิ์ในเดชอะไรนะผมเพิ่งกลับจากอุทัยธานีจังหวัดที่อาจารย์จริเพชรชัย
อ่า
ก็ผ่านวัดทุ่งแก้ววัดของอาจารย์จริเพชรชัยมีคำประกาศที่หน้าวัด อขอเชิญบูชาพระพิฆเนศนำมาจากอินเดีย
เออ
เสริมสิริมงคลณวิหารวัดทุ่งแก้วผมก็เข้าไปดูโอ้โหไปกันใหญ่แล้วท่านอาจารย์
เออ
หมายความว่าไปงานศพหมอเอสโคจเสนีที่พระประแดงซ้ายมือเป็นรูปสาวกของพระพุทธเจ้าขวามือเป็นรูปพระพิฆเนศอ้าวเอาไปใหญ่แล้วเมื่อมันผ่านสนามหลวงเมื่อกี้วัดพระศิราชุเรนทรอะไรอ่ารอพระพิฆเนศสามเมตรครับ
เออ
สามเมตรอีกแล้วห้าหกกันยาและวัดศรีสุดาเอาอีกแล้วต้นตำรับมหาจุฬาสร้างพระพิฆเนศเอามันไปกันใหญ่ครับอาจารย์ที่ท่านอาจารย์พูดเป๊ะเลยครับไปติดในติด
นี่แหละ เลยนี่แหละท่านเอาพระอุปคุตพระอินทคุตมาเพื่อกันพวกพระพิฆเนศเป็นต้น กันไว้เพราะมิฉะนั้นแล้วพวกนี้จะเข้ามาวุ่นวายเต็มไปหมด คนจะเหเขวเพราะว่าพวกนี้มาแล้ว มันดึงออกนอกลู่นอกทางมันไม่ใช่ฤทธิ์แค่ฤทธิ์ที่เป็นธรรมะ อย่างพระอินทคุตอุปคุตเนี่ย ฤทธิ์ของท่านเนี่ยมาสื่อธรรมะได้ เพราะเป็นตัวกลางอะเป็นสื่อบันไดที่จะดึงเข้าธรรมะ ทีนี้ถ้าไม่มีพระอุปคุตอินทคุตพวกพระพิฆเนศพระพวก อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ภายนอกที่มีโลภะโทสะโมหะจะดึงไปหมด ก็เลยเอาพระมีฤทธิ์ที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะมา เพื่อดึงเข้าธรรมะ ทีนี้คนไทยขนาดนี้ ยิ่งกว่าไม่เข้าถึงหาสาระอีก นะยังเลยถลายออกไปหาอิทธิฤทธิ์ภายนอกนี่คือออกไปหามารแล้ว เนี่ย
ทีนี้พุทธจะนับถือพุทธก็ว่ากันไป
เรียกว่า
นี่พุทธสัมมโนครัวพุทธแต่ปาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไปอะไรไปพระพิฆเนศ
อ่า เรียกว่า
เออกันหมดครับท่านอาจารย์
ก็นั่นสิ
กาตรีซิง
อ่า
คนสนิทของพี่สุธิยาเนี่ยก็ชอบค้นคว้าการเข้าทรงครับกาตรีซิงชาวซิกที่มาศึกษาพิธรรม
เรียกว่า
แกก็ไปมาทั่วหมดก็บอกเอ้เจ้าอินเดียเจ้าแขกนี่ทำไมมาอยู่เมืองไทยเยอะแยะ พื้นที่นครปฐมก็เข้าองค์ทรงเจ้าแม่อุมาเทวีกัน
เออ เรียกว่า
ท่านก็พูดภาษาแขกกันอัพเกเจแฮอัพกันนำเกแฮพูดกันไปมา เจ้าทรงก็ตอบมาเอ๊ะแกก็บอกไอ้นี่มันไม่ใช่ภาษาแขกนี่ <laughs> โอ้ ต้องวิ่งหนีเพราะว่าเขาไปที่หากินเขาคว้าปืนไปไล่กาตาลีซิง
อ๋อ ไปหลอกคน เจอคนแขกจริงเข้า <laughs> เลย
นี่ครับ ครับแล้วในงานแห่แห่พระ
เลยความลับแตก เออ
วัดแขกสีลมนะครับคนไทยไปกันเยอะอีกอ้าว
เออ
นับถือพุทธก็ไปนับถือฮินดูกันอีก
คือคนนี้แหละคนไทยตอนนี้ก็คือเหออกจากเนื้อหาสาระพุทธศาสนา
ปรากฏว่า แห่หมด แล้วก็ส่วนมากจะเป็นพวกเข้าทรงเยอะพวก ชอบเจ้าแม่อุมาเทวีอะไรเยอะหมด
เรียกว่า
นี่คือสถานการณ์พุทธศาสนาปัจจุบัน
ใช่ก็คือเนี่ยก็เคยพูด บอกพระพรหมมาใหญ่เมืองไทยถูกขับไล่มาจากอินเดีย อ้าว พระพรหมเนี่ยท่านขออภัยถ้าใช้ภาษาไทยท่านเรียกว่าตกกระป๋อง
ครับ
ในอินเดียนะ คือพระพรหมเนี่ยยิ่งใหญ่มาก ตอนพระพุทธเจ้าอุบัติเนี่ยพระพรหมเป็นใหญ่ใช่ไหม ต่อมาพศสักสี่ห้าร้อยก็เริ่มตก ตกมากแล้ว ก็มีพระวิษณุกับพระศิวะขึ้นมา พระนารายณ์กับพระอิศวรขึ้น ต่อจากนั้นพระนารายณ์อิศวรก็ขึ้นมาเป็นใหญ่ จนกระทั่งคนศาสนาพราหมณ์นี่ก็เรียกใหม่ว่าศาสนาฮินดู แล้วก็แยกเป็นสองนิกายนิกายนับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เรียกว่าไวยสนบ แล้วนิกายนับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเรียกว่าไสวะ อินเดียตอนนี้ก็มีนิกายใหญ่อยู่แค่สองนิกายส่วนพระพรหมนั้นไม่มีที่อยู่แล้ว อินเดียนั่นนะ พระพรหมนั้นต้องอาศัยวัดของสองนิกายเนี่ย คือพอเขามีวัดของเขามีเทพเจ้า พระศิวะวิษณุพระพรหมก็ไปอยู่ด้วย แต่พระพรหมเนี่ยไม่มีอิสระความเป็นใหญ่แล้วที่อินเดีย ปรากฏว่ามาใหญ่อยู่ที่เมืองไทยนี่ <laughs> ต่อไป ต่อไปพระวิษณุนารายณ์กับพระอิศวร ก็จะต้องตามมาเมืองไทยนะฮะตามมาหน่อยและมาเป็นพระตรีมูรติ ตรีมูรตินี่คือรวมสามใช่ไหมมีพระศิวะวิษณุแล้วก็พระพรหม ตอนนี้ต่อไปต้องคอยดูละพระวิษณุนารายณ์กับพระอิศวรศิวะเนี่ย จะมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้พระพรหมก็จะแย่อีกหาที่ไปใหม่ <laughs> เลยคนไทยเนี่ยไม่เรียนรู้ไม่หาความรู้ เรื่องสติปัญญานี่ขออภัยไม่หา ก็น่าจะรู้ว่าพระพรหมที่ตัวนับถือคือใคร มาจากไหน แล้วเป็นยังไง ไม่รู้เรื่องเลยเอาแค่ว่า เขามีฤทธิ์ จะสนองความต้องการในการขออ้อนวอนได้ก็เอา ไม่ต้องรู้ล่ะ เอาแต่ได้
แสดงว่าเมืองไทยในขณะนี้มันตกต่ำไปหมดทุกทางนะครับท่านอาจารย์
ฮะ ก็ตกต่ำความเพียรพยายามไม่มีตกอยู่ในความประมาท
การศึกษาการศาสนาการการทหารตำรวจบริหารการเมืองตกต่ำหมด
ตกต่ำก็ต้องยอมรับก็ ตอนนี้ถึงได้เน้นบอกว่าปัญหาที่หนึ่งของเมืองไทยปัญหาคุณภาพคน
กับการศึกษา
นี่ ก็ก็การศึกษานั่นแหละคือการพัฒนาคุณภาพคน
ก็ผมขออนุญาตแซมท่านอาจารย์ตอนนี้ดูทีวีช่องเก้าวันนั้นพอดี
ฮะ เออ
มีอาจารย์จากจุฬาบอกว่าในสวีเดนเขาสอนคนให้คิดเป็นก่อนเขาจะไม่ยอมเรียนวิชาเฉพาะด้านให้เรียนปรัชญาสี่ปีครับท่านเจ้าคุณอาจารย์ให้คนคิดเป็นก่อนครับถึงจะไปเรียนวิชาเฉพาะด้านเขาสร้างคนแบบนี้
เรื่อง อ๋อ ก็ไม่เป็นไรแต่คนไทยอาตมาว่า ต้องเน้นการหาความรู้ คนไทยนี่บางทีข้ามไปคิดเลย <laughs> ไม่หาความรู้ รู้ไม่ชัดรู้ไม่จริงรู้ไม่ ท่องแท้ คิดคิดบนฐานข้อมูลที่ไม่เป็นจริง คิดเอา หมายความว่าได้ข้อมูลนั่นนิดนี่หน่อยคิดแหละ อย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่าไปเน้นนักนะเลยพอ คิดเป็นนะใช่แต่ว่าต้องคิดบนฐานของความรู้ ต้องเน้นมากคนไทยนี่ขาดอย่างยิ่งเลยความใฝ่รู้หาความรู้ให้ท่องแท้แน่ชัดไม่มี อึกอักก็จะคิด <laughs> เลยพร
ผม
อาเชิญโยม
ผมคิดว่าสมควรแก่เวลา
อ้าวไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยเวลาที่ท่านการุณกำหนดให้นะครับเพราะว่า
เออ
ท่านอาจารย์มีปัญหาสุขภาพนะครับ
อ๋อเพื่อโยมจะเปิดโอกาสให้ใครหรือเปล่าล่ะ
ครับ
ไม่ทราบมีโยมท่านอื่นจะ
ก็สุดสุดแต่ท่านอาจารย์แต่ผม
เลย
ห่วงปัญหาสุขภาพท่านอาจารย์นะครับ
เอออาตมาพอสู้แล้วต้องสู้เต็มที่ แต่ว่าจะหน้ามืดก็ต้องสู้
เฉพาะของผมกับผมเองเนี่ยผมผมจะขอจบตรงนี้นะครับเฉพาะ
อ๋อเลย
แล้วก็ขอขอกราบขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสพวกเรามาได้รับความรู้เป็นอันมากแล้วอยากฝากย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าท่านอาจารย์แก้ไขเพิ่มเติมพจนานุกรมครั้งต่อไปเนี่ยกรุณาอย่าหลงลืมพระอุปคุตพระอินทคุต
เลย เลย อุปคุต เลย
เพราะว่าผมค่อนข้างแน่ใจนะครับ
อ่า
ว่าจะมีพระสารีบุตรฝ่ายปัญญาข้างเดียวนี้ไม่พอนะครับ
เออ
เพราะว่าถ้า
เปล่าเรามีแล้วพระโมคคัลลานะแต่ว่าอุปคุตนี่รุ่นหลังมาก
ต้อง เรา ครับแต่แต่หมายหมายความว่าเราต้องหาตอนนี้จำเป็นต้องหาพระภิกษุ
เออ เออ
ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์
เออ
เพื่อดึงชาวพุทธเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับคือ ท่านอาจารย์เองเปรียบเหมือนพระสารีบุตรเหมือนเหมือนตัวแทนพระสารีบุตรคือสายปัญญาสายสาระ
ก็ไม่เป็นแล้วสารีบุตร มีพระเล็กๆองค์หนึ่งเท่านั้น
สายสาระปัญญานะครับแต่เมืองไทยเนี่ยขาดผู้มีอิทธิปาฏิหาริย์แบบพระอุปคุตพระอินทคุตจนเวลาเนี่ยเทวปุตตมารกำลังรบกวนพุทธศาสนาในประเทศไทยอย่างหนัก
เออ
ผมเนี่ยพยายามสะกดรอยตามว่าเทวปุตตมารกำลังทำอะไรอยู่ในประเทศไทยผมพบร่องรอยมิใช่น้อยนะครับซึ่งไม่มีเวลาเล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง
เออ
ผมพบร่องรอยว่าเทวปุตตมารกำลังทำงานหนัก และเทวปุตตมารองค์ที่กำลังทำงานหนักเวลานี้คนละองค์กับที่รบกวนสมัยโน้น
เออ
เพราะว่าองค์ที่รบกวนสมัยโน้นท่านปรารถนาพุทธภูมิแล้วท่านเป็นสมาธิิไปแล้วบัดนี้มีเทวปุตตมารองค์ใหม่
เออ
องค์ใหม่ที่มาเป็นเป็นเจ้านะครับ
เออ
องค์ใหม่มาแทนที่แล้วและองค์ใหม่กำลังทำงานในลักษณะที่ใช้เทคนิคไม่ซ้ำกับองค์ก่อนเลย
เออ
เทวปุตตมารองค์ปัจจุบันนี้ใช้เทคนิคใหม่และพุทธศาสนากำลังอาการหนักเพียบเพราะฝีมือของเทวปุตตมารองค์ใหม่นี่ครับ
เออ เออ
ใช้เทคนิคที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยกับองค์ที่รบกวนพระพุทธองค์และพระอุปคุตได้ปราบไปแล้ว
เออ เออ
ตอนนี้มีองค์ใหม่ใช้เทคนิคใหม่ครับซึ่งถ้ามีโอกาสจะเล่าถวายท่านอาจารย์โอกาสต่อไปครับ
ก็โมทนาด้วย
ครับ
ทีนี้ที่ว่ายังไม่ได้ลงในพจนานุกรมไม่ใช่อะไรมันเป็นเรื่องด้านความรู้ก็ว่าไปตามลำดับของหลักฐาน นี้พระอุปคุตนี่ก็มือหมายความเมื่อหนังสือมันขยายขึ้น ก็จะถึงลำดับได้ ค่อยๆไปตามลำดับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันละก็เราก็เห็นความสำคัญของพระฝ่ายธุรการจัดการอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็สำคัญมาก ถ้ามีแต่ฝ่ายเนื้อหาสาระจัดการไม่เป็นก็ไปไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมเลยพร ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยจัดการเนี่ย นี่มันก็แต่มันก็ต้องอาศัยพื้นฐานปัญญาแล้วคนที่จะจัดการได้ดีก็ต้องเข้าถึงสาระ แล้วก็มาเชื่อมว่าจะเอาสาระออกมาสู่ การปฏิบัติอย่างไรเนี่ยเนี่ยจะต้องจัดการให้สำเร็จ แล้วเรื่องนี้แล้ว โยมยังมีอะไรไม่มีแง่อะไรเลย
ก็เกรงว่าเกินเวลาแล้วนะ
ไม่ที่ตอบไปนี่พอจะเข้าเรื่องเปล่าล่ะ
ก็ก็ได้ความกระจ่างเป็นอันมากครับ
เลยเลย
ก็กราบขออนุโมทนาสาธุ
ก็โมทนาเลย
ผมยังหวังว่าจะได้มีการเอาไป เอาไปปรับปรุงเรียบเรียงเป็นเล่มนะครับ
เรื่องก็เนี่ย ก็ทำไงคือ
ผมผมจะช่วยจัดพิมพ์ด้วย ค่าใช้จ่ายในการจัดพิมพ์ผมจะช่วยด้วยครับ
คือ ก็โมทนาคือตอนนี้ต้องเตือนคนไทย อย่าเพลิดเพลินหลงไหลประมาทอยู่ในเรื่องของหนี้นะ คือยิ่งเราเป็นหนี้ยิ่งต้องไม่ประมาทหนักเข้าไปอีก ใช่ไหมคนที่เป็นหนี้เนี่ยตามหลักเราต้องยิ่งไม่ประมาท เพราะเขามีตัวมาบีบคั้นแหละ เราหมดอิสรภาพนี่เราเสียอิสรภาพเราจะต้องเร่งแก้ไข ไอ้อะไรนะแก้ พันธนาการใช่ไหมแก้เครื่องผูกมัด ไม่ใช่มาเพลินอยู่ จนกระทั่งเขาขังไว้ตัวเองก็เพลินอยู่ในที่ขังใช่ไหม มีคนที่เพลินในที่ขังก็มีใช่ไหม <laughs> เพราะเขารู้จักล่อ <laughs> เออ นี่ก็ระวังเนี่ยคนไทยเนี่ย ทำไงจะถอนตัวออกได้เป็นอิสระให้สมชื่อไทยจริงๆสักทีนะเออไทยเป็นไทยเป็นอิสระแต่ตอนนี้ ต้องถามตัวเองว่าเป็นอิสระหรือเปล่าเนี่ย หรือเต็มไปด้วย เครื่องผูกมัดพันธนาการหรือแม้แต่เป็นทาสไปแล้ว ไม่เป็นทาสอย่างน้อยเป็นเหยื่อซะเยอะเลยนะ ใช่ไหมเลยบอย เวลานี้เป็นเหยื่อมากนะคนไทยเนี่ย แม้แต่ระบบไอทีอะไรแต่อะไรเนี่ยคนไทยนี่อยู่ในภาวะเป็นเหยื่อมากเหลือเกินจริงไหมท่านอาจารย์ เออ คือแทนที่จะเป็นนายของไอทีนะไปเป็นเหยื่อ ไอทีซะมาก มันต้องคิดยังไงไงแง่เรานี่ จะเป็นนายจะเป็นผู้ใช้เป็นผู้กระทำยังไง ไอ้นี่เป็นผู้ถูกกระทำ เนี่ยถูกไอทีกระทำ ถูกกระทำเป็นเหยื่อ แล้วก็ประมาท หลงไหลเพลิดเพลิน <laughs> เป็นผู้บริโภคไม่ได้เป็นผู้ผลิตเป็นต้น อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นฝ่าย ฝ่ายล่างทั้งนั้นเลย นั่น
ท่านอาจารย์ครับ
ฮะ
ถ้าเผื่อจะมีการรวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาที่บันทึกเทปไว้วันนี้ออกเป็นหนังสือซึ่งผมจะช่วยค่าพิมพ์สนับสนุนเต็มที่นะครับท่านอาจารย์ชอบชื่อไหนครับใช้ชื่อที่ท่านอาจารย์
เออ อ้าวก็ถ้าง่ายก็เป็นไทยต้องไม่เป็นหนี้ <laughs> อ้าวนี่ตรงเป้งเลยนะ น่าอ่านไหมล่ะเป็นไทยต้องไม่เป็นหนี้
ดีครับ
<laughs> เออ
และผมอยากจะเดาว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นที่ที่คนนำไปแจกจ่ายแพร่หลายกันมากด้วยเพราะเมืองไทยกำลังวิกฤตจริงๆคนจะล้มละลายกันเพียบเลยครับ
อ๋อ ก็มางั้นก็เช่น สู่ความเป็นไทยที่ไร้หนี้